สวัสดีครับ ขั้นตอนการขายสินค้าในโปรแกรม C ทู เอ็ม นะครับ ก็จะมีอยู่ดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เพิ่มสินค้านะครับ เพิ่มรายการก่อนครับ ก็คือเพิ่มชื่อเข้าไปครับ ราคาขายนะครับ แล้วก็เพิ่มสต็อกนะครับ เพิ่มจำนวนสินค้านะครับนำเข้าสต็อก แล้วก็มาขายครับ แล้วก็ดูรายงานนะครับ สต็อกตัดอัตโนมัตินะครับ จาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า ก็ดูรายงาน ครับก็ดูรายงานได้ว่า ขายสินค้าแต่ละอย่างได้เท่าไหร่นะครับ อ่า เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ